วัสดีค่ะ
อ้าวหายเลย
คุณอนันต์ฮัลโหล
เปิด
ครับผม
ได้ยินเปล่า
เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
เอางั้นเลยเหรอครับ สภาพแบบว่า <laughs> ได้ดิได้ดิแอปมันมี beauty อยู่
มันมีโหมดหน้าใสอยู่นะแต่เราหน้าใสอยู่แล้วไงอ่า
อ่ะ เป็นไปได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงนี่เมื่อวานเพิ่งอายุครบยี่สิบสามปีบริบูรณ์รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นแบบความรักที่เอ่อแฟนคลับส่งไปให้
แฟนคลับ
ตาง
เออ่ส่งมาให้
อืมผมอะไม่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 จริงๆไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แบบไม่ไม่มันแบบเกินไปอ่ะเอาจริงมีมีมีให้
ๆเยอะแยะมากมาย
อ๋อ มันอัด reaction ผมอยู่ว่าแบบตอนเข้าไปเป็นยังไงแล้วแบบตาค้างแบบเอออยู่นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ตัด
อยาก
เป็นมีมอีก
ต่ออะไร
เห็นเลยเอาดีๆ
แล้ว
จริงๆแบบโหอึ้งแบบช็อกแบบอุทานเอาไว้แบบจริงจังปะเนี่ยหลายๆอย่างก็หยาบคายตามสไตล์
อยากเห็นเลย ต้องจ้างเขาไหม
จริงจังสิแฟนคลับแบบส่งมาให้หยิ่นเยอะมากจริงๆปีนี้
จริงฮะคือถ้าเกิดขโมยขึ้นก็คือจบเลยว่าอย่างนั้น
ติดกล้องต้องติดกล้องวงจรแล้ว
ต้องรีบเก็บสิ
เก็บยังไงสิบสี่วันฮะรอไปก่อนแป๊บนึง
อ่า
ยังไงดีฮะวันนี้เมื่อกี้คุยอะไรกันเลย
ยังไง
แอบแอบได้ยินอยู่
เมื่อกี้ให้
ก็เขาเขาไอ้นี่เขาไปเก็บโปรเจกต์หยินกันไงก็คือแบบให้แฟนๆมาแบบอวดนิดนึงว่าแบบเออไปเก็บโปรเจกต์หยินที่ไหนกันมาบ้าง
ไปไหนมาบ้าง
ใช
อ่า
่
อืม
ทุกคนใจสู้ฝนตกสองวันสามวันก็สู้ทุกวันไปเก็บไปตามเก็บต่างๆ
นะ ผมบอกแล้วว่าเป็นกอบบิน
อ่า รักไงเขารักไงเขารักพระเจ้า
แบบเขารักเลยฝนตกก็ไม่เป็นไรยืนตากฝนดูได้
ใช่ ยืนตากฝน
นี่ฮะเก็บเผื่อผมด้วยแล้วกันครับ
เนี่ยเรา
เป็นไงบ้าง
เขิน
แบบอา
และ
อายุยี่สิบสามปีแล้วแบบเราคิดแบบจะมี plan อะไรอยากทำอะไรไหมในปีนี้เริ่มต้นปีอายุที่ยี่สิบสาม
โอ้ยอยากทำอะไรอ๋ออยากทำงานเดิมให้ที่ค้างคาให้เสร็จก่อนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบติดเขาไว้อะไรเงี้ยหลายๆอย่างครับเอาให้เสร็จก่อนแล้วก็เฮ้ยของใหม่ก็มีนี่ไง YouTube
YouTube ไงอ่ะกำลังจะเปิดเลย YouTube ยังไง
YouTube อ่ะอยากทำนี่อ ยากรู้เลยว่าคอนเทนต์แรกจะเป็นคอนเทนต์อะไรบอกได้ไหม
อ้าวมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
อ่ะงั้นร
<coughs>
อยากรู้ไงว่าทำแนวไหน
อดู
สยองขวัญ
แกะของขวัญไง
สยองขวัญเลยเหรอ
ใช่เป็นแบบ YouTube เนี่ยแบบสยองขวัญอะไรเงี้ย
อ่า
สยองของขวัญเลยเหรออ่ะเดี๋ยวให้แบบแฟนๆอย่าลืมไปกด
<laughs>
Subscribe หยินด้วยเอาเอากี่ Subscribe ดี
เฮ้ยเอาเอาเยอะๆเอาเยอะๆผมผมจะได้มีสปอนเซอร์
ไปเยอะๆนั่นแน่ ได้สิได้สิเราอยู่กันทุกวันเลย
ได้เลยอย่าลืมอย่าลืมไปกด
สมัครเพิ่มคน
subscribe ให้หยิ่นด้วย
ใช่ไปสมัครเพิ่มกันอุ้ยคนละสิบคูณสามร้อยก็เท่าไหร่ละสามพันสบาย
บ้าสามร้อยที่ไหนมีเป็นพัน
อ่ะทุกคนไปสมัครแอค YouTube ใหม่
มีเป็นพัน
เนี่ยแล้วเนี่ยรวมกับคนอื่นที่ยังไม่ได้เข้ามาด้วยโอ้สบายแล้ว
ใช่ไหม
อืม
โอเค
เอาแบบได้โล่ก่อนที่ยังไม่มีคอนเทนต์เลยอะแบบเท่ๆไปเลย
เดี๋ยวเรา
เอา
เท่ๆเลยอ่ะ
โล่ทองเลย
เท่ๆเลยนะ
เอาแบบได้โล่ก่อนแบบยังไม่มีคลิปด้วยซ้ำเป็นไปได้ไหม
ได้ดิโถ
อ่ะทุกคน
อันนั้นขอก็คือจัดให้แหละ
เปิดแอคใหม่
ทุกคนได้ยินแล้วเนาะอันนั้นขอนะอันนั้นขอ
อืม อืม
ต้องต้องรีบเปิดแอคใหม่ subscribe แล้วแหละ
เห็น feel มาเมาส์มอย
อ่ะเดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวจะสุ่มแฟนคลับให้มาอวยพรหยิ่นย้อนหลัง เดี๋ยวจะสุ่มมาสามคนนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอให้คนกดขอขึ้นพูดก่อน เดี๋ยวจะจะสุ่ม
อืม
ไหนสิมาเร็วใครอยากพูดกับอันนั้นบ้าง
เรียบร้อยเยอะเลยทีนี้
ตัวแทนตัวแทน
เยอะเลย เยอะเลย
จริง
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มก่อนหนึ่งคน
มาจ้ามาจ้า
อ้าวสุ่มแล้วหนึ่งคน ขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เอ้าได้เหรอเนี่ย
ได้จ้ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งตื่นเต้นชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์
นี่
โอเคไหนอวยพรย้อนหลัง
อ่ะน้องเมย์อยากอวยพร อะไรหยิน
นิดนึง
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะตื่นเต้น
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึก
อืม
<laughs>
เอามอยกับเพื่อนนะครับผมเหมือนแบบเราก็เป็นเพื่อน <laughs>
ไม่คือเปิดเปิดสองเครื่องไง iPad กับมือถือแล้วมันเด้งใน iPad ไงอีก account หนึ่งก็เลยงงว่าอ้าวเชิญเราเหรออะไรอย่างนี้
ๆอ๋อ
อ่ะ ก็อวยพรหยินละกันนะคะก็อายุครบยี่สิบสามปีแล้วเนาะพี่ก็ขอให้หยินมีความสุขมากๆแล้วก็การงานก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีคนรักยินเยอะๆ รักที่ยินเป็นยิน รักในความที่น่ารักความสดใสของยิน
หายใจเข้าหายใจเข้า
แล้วก็ ขอบคุณยินมาก ตลอดเวลาที่พี่ตามหยินมาเกือบสองปี พี่มีความสุขแบบมาก อ่าแล้วก็ตอนเนี้ย พี่แล้วทีมอ่ะกำลังทำโปรเจกต์บางอย่างให้หยิ่นอยู่ อยากให้หยิ่นรอชมโปรเจกต์ของพวกพี่แล้วก็พวกแฟนคลับที่ร่วมร่วมทำกัน โอ้ย แบบนึง <laughs> น้องน่าจะเห็นแล้วอะค่ะ เห็นหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
เห็นไหม
ทำไปแล้วใช่ไหมครับ
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
กำลังทำอยู่ค่ะตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องน้องอยู่ อ่าเป็นโปรเจกต์สนามเด็กเล่น
อืม อ่า อ่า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 ผมเห็นผมเห็นผม
ใช่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องของเล่นอยู่รอรอแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นของขวัญจาก ทุกคนที่รักน้องหยิ่นเนาะที่ช่วยช่วยกันโดเนทแล้วก็ เอ่อช่วยกันทำบุญมา ก็
อืม
รอของขวัญชิ้นนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็พี่ไม่ได้ไปเก็บโปรเจกต์ที่กรุงเทพเลย
ได้เลย ได้ได้
เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แต่พี่เก็บในบ้านแทนละกันเพราะว่าพี่ว่าในห้องพี่ก็น่าจะมีมากพอ
อ๋อ
ที่จะเก็บได้เหมือนกัน
ได้ฮะ
อ่าแล้วก็
โอเค
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ตื่นเต้น
สนามเด็กเล่นนี่มีมีชื่อมีชื่อติดไหมฮะคือมันถ้าเกิดผ่านไปสัก
มีชื่อค่ะ
สิบผ่านไปสักสิบปีก็คือเป็นลุงคนไหนไม่รู้นะสนามเด็กเล่นลุง
มีมีอยู่มีสิ
อืม
ทำให้ทั้งทีก็ต้องมีสิ
วินึกภาพแบบ
เพราะว่ามาจากความรักของทุกๆคน ที่เตรียมเพื่อมอบให้กับหยิ่นเนาะ
ครับผม
ก็รอชมผ่านแท็กเอาละกันนะคะ
ได้เลยครับผมรอดูครับ
ฝากโปรเจกต์ของพวกพวกเราด้วยเนาะ อ่า
ได้ฮะผมรอ
แล้วก็
โอเคค่ะ
ช่วงนี้กักตัวอยู่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะทุกคนเป็นห่วงเป็นห่วงมากๆอืม
ได้ครับผมผมไป
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
ผมไปตรวจแลบมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะก็ไม่ติดนะตอนเนี้ย
ก็ไม่ติดต้องไม่ติดแหละเออไม่
ไม่ติดใช่ไหม
แต่เรา
ใช่
ติด
ต้องดูแลตัวเองไง
ใช
ไม่พบ่ พบ
ก็
โอเค
ไม่มีใคร
ดูแลตัว
เนาะ
ลบ
เองดีๆนะคะจะได้มาเจอกันสักทีคิดถึงแล้ว
ได้
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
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 ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึง
คิดถึง
ค่ะ
เพื่อนคนอื่นขึ้นมานะคะ
นะ
อืมได้เลยครับ
ค่
ค่ะขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมีมีมีคนในคอมเมนต์ บอกว่าไม่ติดโควิด
นะ
อ๋อใช่ มันต้องบอกว่าไม่พบดิ
ไม่พบไม่พบไม่พบ
ไม่พบหมออะไรอย่างเงี้ย
ไม่พบแต่พบความหล่อค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
ดูสภาพผมเลย ผ้าเช็ดตัว
<chuckles>
โน่นนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวดึงแฟนคลับขึ้นมาพูดอีกคนนึงนะคะเดี๋ยวลองสุ่มก่อน
หน้าใส
อ่าขึ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอันนี้เป็นรูป รูปแหล่เลยป่ะครับ
รูปแรเลย
รูป
อ่าสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อ่ะอันนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองได้รับเลือกขึ้นมานะ
เขาอาจจะขอทิ้งไว้หรือเปล่าเราก็แบบ
ฮัลโหล ใช่ใช่
ไปเข้าห้องน้ำอยู่
สวัสดีค่ะ
เอน้องอ่าอ่าสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าได้ยินไหม คะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ชื่อว่า
ฮัลโหล
ให้พี่บดิตมีความสุข
โอ้
มากๆสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะคะเป็นที่รักของแฟนคลับไปนานๆนะคะพี่ยิน
เปล่าอะไรครับ
เอ้ยตื่นเต้นอะ
ขอแล้วมา ได้ฮะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ พี่ยินขอกำลังใจเรียนหน่อยได้ไหมอ่ะหนูตื่นเต้น
ฮัลโหล
เฮ้ยอยู่อยู่ชั้นอะไรแล้วฮะ อืมน่าจะประมาณ
อ่อนก่อน
สองมสอง ได้เลยฮะ โหมสอง เฮ้ยมสองกำลังใจเรียนเหรอ อย่าอย่าเพิ่งตั้งใจเรียนเลยเราเล่นก่อน ลองดูสักมหนึ่งมสองมสามเล่นก่อนเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสอบผ่านแล้วก็ถ้าเกิดสมมติจะไม่ได้ย้ายโรงเรียนนะ เล่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมสี่เขา reset เกรด แล้วไปตั้งใจมสี่เล่นก่อนครับ มีความสุขเยอะๆเออนั่นแหละเออว่ะช่องเรียนออนไลน์ใช่ไหม
เรียนรู้เรียนออนไลน์นะ
ใช่เรียนออนไลน์
อื ม <laughs> นั่นแหละฮะมันมัน ศึกษาเพิ่มเติมไม่รู้ว่าแบบว่าสื่อการสอนโรงเรียนดีขนาดไหนก็ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอาจจะต้องค้นคว้าเพิ่มนิดนึงครับแต่แนะนำเล่นก่อน
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะไว้มีโอกาสมาเที่ยวกับพี่ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ่ะ
อ่า คนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะสุ่มอีกคนนึงผู้โชคดีอีกคนนึงนะคะขึ้นมาพูดคุยกัน
มาจ้ะ
มายังเอ่ย
ไหนเอ่ย
เฮ้ยไม่ขึ้น
ดึงดึงแล้วนะไม่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
มาแล้วอ้าวมาสองคนเลย
สองคนเลยอ่ะ
มีแถมเลยมีแถมเลยฮะ
แถมแถมอ่าแถมแถม
อ่ะแถมแถมอ่า
อ่ะใครจะพูดก่อนแนะนำตัวเลยค่ะ
ไปก่อน
ให้พี่คนข้างล่างพูดก่อนค่ะ
อ่าแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยิน
สวัสดีครับ
แม่เพชรนะคะ
ครับผม
อุตส่าห์ตั้งใจจะไปเก็บโปรเจกต์วันที่สามสิบโอ้ยเสียดายไปถึงกรุงเทพฝนตกมากมาย แต่ยังไงก็ ขอให้หยินมีความสุขมากๆนะคะ
อะไรครับ
ยังไงก็คือตอนเนี้ยอยากเห็นเกรดหยินมากเลยเอามาอวดหน่อยสิแม่แม่อยากเห็นกันมาก
เอาจริงแบบว่าอยากบริสุทธิ์หัวใจผมเลยนะ ผมอยากอวดมากเช่นกันครับแต่ <laughs> แต่ทีเนี้ยไอ้มหาลัยมันยังไม่ไปออก คือเหมือนเขาเป็นล็อตล็อตอะ
อืม
ไอ้ล็อตเพื่อนที่ผมประกาศไปก่อนอะนั่นคือเหมือนแบบล็อตแรกที่ส่งชื่อไป ส่งเป็นล็อตสองไงมันก็เลยยังไม่ออกมา แล้วก็แบบเอ๊ะเราจะบอกหรือว่าแต่ละคนก็ดูจะแบบตื่นเต้น เดี๋ยวรออีกนิดนึงฮะ
รออีกนิดนึง
นิดนึงฮะอีกนิดนึงอีกใจเดียวเดี๋ยว
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ คือแม่แม่ก็แบบวันนั้นไปเก็บไปกัน ตั้งใจเอาของขวัญไปให้หยินแหละขับรถจากระยองไปแบบ
อืม
พอไปถึงอ่ามอบของขวัญเสร็จปุ๊บก็ตั้งใจกันจะไปเก็บโปรเจกต์กัน ฝนตกตั้งแต่ บ่ายโมงมั้ง สี่โมงเลยค่ะอยู่ที่ถึงสี่โมงเลยอยู่ที่แฟนดอม แล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าต้องกลับระยองกันก็เลยแบบ เสียดายกันมาก ลางานไปด้วย
อ่านั่นแหละครับ <laughs> ที่น่าเสียดาย
เสียดายตรงที่ลางานไปนี่แหละหวังว่าหยินคง ชอบนะคะของขวัญวันเกิด ไปหา
ใช่
หากุญแจเจอไหมก่อน
โอ้โห
<laughs> ของที่ให้น่าจะเห็นมันเป็นตู้แบบเหมือนตู้เงินอะ
ครับผม
เจอไหมไม่รู้เปล่าไม่รู้กุญแจอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวโอ้โหมันต้องใช้กุญแจเปิดด้วยนะ
คือแม่แม่ก็ซ่อนกันไว้แหละ ตั้งใจทำกันมากเพื่อหยินโดยเฉพาะเลย
แย่แล้วถ้าเกิด หายระหว่างขนส่ง ได้ครับเดี๋ยวผมจะ
ได้ถ่ายรูปให้ลง
ทำเต็มที่
story ให้ดูนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้แม่แม่กัน
อ่าได้ครับเดี๋ยวพยายามครับผม <laughs>
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าให้น้องเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คือหนูอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ไปเก็บโปรเจกต์แต่ว่า ขอ Happy Birthday นะคะ แล้วก็ ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ ขอให้มีความสุขมากๆ ยิ้มเยอะๆนะคะ ขอให้เติบโตเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็ ถ้าเอ่องานรับปริญญาไม่เลื่อนเดี๋ยวหนูจะไปค่ะ
อืม
หนูจะขึ้นไปหา
ได้ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอเค หมดครบผู้โชคดีของเรา ทีนี้อนันต์มีอะไรจะพูดถึงแฟนคลับสักนิดนึงไหมก่อนที่จะจากกันไป
อืม ถ้าใช้คำว่านิดนึงผมพูดนิดนะ
เอ้ย
เอายาวๆเลย
ยาวๆก็ได้อ่ะพูดยาวๆก็ได้นะ
บีบบีบโจทย์มานิดผมก็เลยแบบ
พูดพูดพูดขอบ
จากใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยเออ
อ่าโอเค
นานๆเราจะเจอกันทีนะ
พูดถึงไป <laughs> ก็ อืมด้วยความที่ทางนี้ไอ้คราวนี้ดูเหมือนแบบว่าจะไม่ได้ formal มากใช่ไหมฮะก็ จริงๆก็แบบอยากคุยกับ อีกหลายๆคนนะครับ ก็ อ่าขอบคุณอีกครั้งดีกว่าอย่างที่ผมแบบได้โพสต์ไปผมขอบคุณจริงๆนะผมรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากแบบว่าที่สนับสนุนเรามา แบบผมไม่ได้โฟกัสเลยว่าจะมาตอนไหนมาเมื่อไหร่แต่สุดท้ายก็คือมา นั่นแหละมาสนับสนุนเราอยู่ดีแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องให้ของไม่จำเป็นต้องอะไรคือแบบคือผมว่าไม่ได้สนใจสิ่งของนะผมแค่รู้สึกแบบว่าขอบคุณจริงๆที่ที่รัก เรา แบบ พูดว่าไงแบบคนที่ถ้าเอาตรงๆก็คือแบบไม่เคยทำอะไรให้กันไม่เคยเจอกันไม่อะไรมันรู้สึกว่าแบบการที่จะรักแบบนี้ได้ผมว่ามันมันเกิดขึ้นยากมากต้อง <coughs> ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านจริงๆครับแล้วก็นั่นแหละผมผมดีใจมากที่เริ่มต้นปีด้วยด้วยการมีความสุขการอายุยี่สิบสามครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมมันถูกเริ่มต้นด้วยความสุขก็ นั่นแหละฮะขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ทุกคนมีความสุขอยู่ นะฮะ นั่นแหละครับ
โอเค
พูดเยอะแล้วอันนี้ยาวยังครับ
ยาวแล้วค่ะ
ยาวแล้ว ดีใจมากว่าปีนี้ได้แบบแฟนคลับจะได้แบบพูดคุยกับหยิ่นด้วย
นี่น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
ต้องขอบคุณหยิ่นมากๆเลยนะคะที่มาจอยคุยกันในวันนี้
ได้ครับผม
ค่ะรอติดตามผลงานอื่นๆด้วยนะคะ
โอเค
ได้ฮะอยากให้หาย
ค่ะ
รอ
เร็วๆเลยเนาะสถานการณ์เราจะได้มาเจอกันแล้วก็ทำท่าลิง
รอเจอกันรอเจอกันอยู่ทุกวัน
ทำท่าลิงทุกคนเตรียมซ้อมทำท่าลิงไว้นะ
คนอยู่หน้ากระจกเลยเราต้องอย่าลืมย่อขาแล้วก็เอาเกาหัว แบบนั้นเลย
ได้
พร้อมไหม
แล้วเจอหน้ากันก็คือทำท่านี้ใส่นะ
อีเวนต์แรกที่ได้เจอกันเราต้อง ทำท่านี้ใส่เป็นท่าทักทาย
โอเค
จริงผมอันนั้นแหละโอ้โหน่าประทับใจที่สุดเลย เป็นภาพที่ผมอยากเห็นมาก
แล้วคือแล้วคือทำใส่นี่ห้ามเดินหนีนะเอาจริง
<laughs> เนยไม่น่าได้
ต้องให้หยินลองทำให้ดูก่อน ว่า ทำแบบไหนเราจะได้ทำกันถูก
ไม่ได้ผมทวงเลยผมแบบสมมุติว่าอยู่บนเวทีจับไมค์ผมแบบว่าทุกคนสัญญาที่พูดกันไว้ <laughs> เริ่ม
ได้เลยอ่ะแล้วทำพร้อมๆกันอย่างนี้
ได้เลย
อ่ะจัดไปเลยนะ
เอาให้แบบว่าผู้เจ้าผู้ว่าจ้างแบบหันมาแบบเฮ้ย
อะไรเนี่ยเนี่ยนะ
เป็นไรกัน อย่างนั้นไปเลยครับได้
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะคะวันนี้ไว้เดี๋ยวเราเจอกันในตามไลฟ์หรืออีเวนต์ต่างๆนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวครบแปดแก้วนะฮะ นะ ทุก
อ่าบ๊าย
บ๊ายบ
คน
บายจ้ะ
าย
โอเคกินข้าวให้ครบแปดแก้วเนาะ